เขาบ่ยอม
นานๆจะได้ดูแบบนี้สักครั้งหนึ่งเพราะว่าการรวมหน่วยไม่ใช่ง่ายๆจังหวะต้องตรงกันนะครับ บางที ประเทศเราต้องเห็นใจนะครับ ข้างบนไม่เคยลงมาดูข้างล่าง นะไม่เคยลงมาดูฟังแต่คนตอแหลออกไปข้างบนอย่างเดียว เออเสร็จแล้วก็นู่นนี่นี่นี่ บาดกูนี่เรื่องเรื่องนู่น เออเหนื่อยเหมือนกัน
เราเราไปทาง
จุงกะแซมไซสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับผมวันนี้ศิวะ ศรีแก้ว
สวัสดีปีใหม่ครับ
จะพาทุกๆท่านมาเยี่ยมชมความสนุกสนานกันนะครับผมแต่วันนี้เรา ไม่ได้มาคนเดียวฮะ พุ่น ไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่ครับผม
ครับผมเออใช่สวัสดีปีใหม่ด้วยลืมลืม
อ่า ยังไม่ได้สวัสดีปีใหม่ผมกิน
ใช่ใช่ยังยังเลยยังเลยแค่เลย
คือว่าสวัสดีปีใหม่นะ
ลืม
<laughs> พี่น้องครับ อ่าพักพักหาปูหาป่าหาหนูครับผมมาทั้งบันเทิงครับผม
มาทำอะไรบันเทิงวันนี้
บันเทิงเหรอ
อืม
มูหู มาติดตามนันทวันครับผมพี่น้อง
ครับผม
อ่าเป็นร่วมหน่วยครับ
ใช่พิเศษ
สองหน่วยร่วมกันอีกแล้วครับผมเจอกันอีกแล้วครับสองหน่วยร่วมกัน
ครับผม ใช่แล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวติดตาม
พี่น้องครับผม ศิวะบอใส่ครับผมใส่ครับ
เฮ้ยผมเดี๋ยวผมใส่อยู่
<laughs>
โอเคครับผมเดี๋ยวติดตามผลงานกันต่อครับ ไหนคนเก็บบัตร
โอ้ยแบบอยู่พี่น้องรักเขาก่อนแล้ว <laughs> เออให้บอกอย่างมาเก็บสาครับผม เออมาเก็บสาเขาก็รักเขามาก่อนเลยครับ ไหวเมื่อไรครับเลสจะขึ้นจอ
แมน นี่ครับผม
ยังอยู่ยังอยู่ยังเดินสายอยู่ครับผม สวัสดีครับผม ยัง โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มาไกลมาไกล
โอ้ โอ้ลงสองที่แล้วครับผม เอาจัดไป เดี๋ยวนี้เราจะฟังเสียงกันแบบเต็มๆครับผม สวัสดีครับผมโอ้ยสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ขึ้นฮอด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  สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพิ่นบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม รวมหน่วยมื้อนี้ มื้อนี้ตั้งจอตั้งบ่ได้ตั้งตู้บังจอนะครับ เจ้าภาพเพิ่นบอกว่าปล่อยเต็มที่ครับมื้อนี้มีตัวใด เอาให้แบบ ปล่อยเต็มที่มีตัวใดใส่ให้เบิดเลยครับ กำลัง จำสายครับผม เหลืออยู่ขั้นตอนนี้แล้วจำสายครับ นี่ ผู้ควบคุม ไฟครับผมนี่กำลังเช็คเช็คอีกเด้อเจ้า มันก็สิยากไอ้มันก็สิ ช้าแน่ครับเพราะว่าสอง สองหน่วยมาร่วมกันมันก็หลายครับผมนี่ เอา ให้พี่น้องเบิ่ง รอบๆครับผม มื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ด แบบคือ ล้อมนะครับสมัยก่อนนี่สิล้อมด้วยผ้าครับผม แต่สมัยนี้ล้อมด้วย สังกะสีเลยครับสำเร็จรูปครับผมนี่ นี่บรรยากาศก็สิคล้ายๆครับผม คล้ายๆสมัยเก่า ที่เฮา ที่เฮาเฮ็ดอีหยังอะเก็บบัตรเก็บตั๋วไปเบิ่งหนังสมัยก่อนนี่ครับผม นี่ข้างนอกเพิ่นก็จะมีเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ข้างในก็จะมีของเล่น เขามาให้ เล่นอยู่ข้างในก็มีครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกครับผมทางเข้าครับ หม่องที่จะเก็บบัตรขายบัตรขายตั๋วครับผมนี่ อยู่นี่นะครับ <laughs> นี่พี่น้องจะได้เห็นบรรยากาศ ซื้อตั๋วครับผม นี่ครับ ใส่สังกะสีเลยครับง่ายๆครับผมนี่ซุมือตะกี้ล้อมผ้าครับผม เออ เอา บ่โดนครับผมติดตามครับ เริ่มปล่อยไฟแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะได้ ฟังเสียงรวมหน่วยอีกครั้งหนึ่งครับผม หลังจากเขาเคยไป ปะค่ำครับอำเภอปะค่ำจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมปี ช่วงนาแล้งปีนี้ปีที่แล้วครับผมปีที่แล้ว เมื่อนั้นอยู่ปะค่ำนี่สิ เปิดบ่ได้เต็มที่บันไดครับผมรวมหน่วยมันอยู่ในหมู่บ้านครับ แต่มื้อนี้เพิ่นบอกว่าปล่อยได้เต็มที่ครับ เอา เทสเสียงครับช่วงเทสเสียง พร้อมยังนี่
ฮะ
พร้อมยัง
ไม่รู้ กองยาวเขาว่าไงบ้าง
<laughs> ไม่ ไอ้เฮาน่ะพร้อม
เออพร้อมอยู่
<laughs> พี่น้องครับผม
เออ
ทุกอย่างพร้อมแล้วครับ
ครับผมจะเป็น
ยกเว้นหยังบุนี่ ยกเว้นครับผมเดี๋ยว อีกสักครู่ครับพี่น้องอุ้ยเบิ่งไฟไปก่อนครับผม
ครับผม โอ้งามงามอยู่
ไฟไฟงามบ่
งามอยู่นี่ไปไปขนาดก็ได้
สุดยอดเลยครับ ไป
คืออยู่คืออยู่เนี่ยอีหลี
ตอนนี้ก็ได้ตลอดครับผม เพราะว่าทุกอย่าง พร้อมหมดแล้วครับ นี่ ไฟเฟย ระบบ พร้อมแล้วครับ นี่กำลังเทสไฟอยู่ครับผมปื้อปาบปื้อปาบอยู่นี่
โล โลเทค คงคงจะยากนะครับเพราะว่า ถ้าเราจะฝืน เขาคงเอาเราไปอยู่โรงพักเพราะว่างั้น ถ้าสองมาตรฐาน เราจำเป็นต้อง มีปัญหา แต่ว่า ทางรองผู้กำกับเขาก็พูดดี เขาว่ามีคนแจ้งไป นะมีคนส่ง รูปขึ้นไปข้างบน นะครับว่า โฆษณานานแล้ว เราพยายามดูว่า งานที่จัดคืนนี้อยู่ตรงไหนเขาเพิ่งรู้ นะ ที่จริงก็สงสารคนจัด คนจัดก็สู้อุตส่าห์เตรียมงานมาหลายเป็นปีนะครับ นะอยากให้พวกเราได้สนุก ได้เบิกบานได้สำราญใจในงานปีใหม่ แต่ว่าประเทศของเรา ไม่เคยเห็น เห็นประชาชนว่างั้นนะนะเห็นแต่ตัวมึงนะ สงสัยวันหลังนันทวันต้องหนีไปฉายเขมรต่ำนะครับไปอยู่กับพนมเปญดีกว่าประเทศไทยไม่อยู่แล้วเบื่อ
จ้าเสือ เขาบ่ยอม
นานๆจะได้ดูแบบนี้สักครั้งหนึ่งเพราะว่าการรวมหน่วยไม่ใช่ง่ายๆ จังหวะต้องตรงกันนะครับ บางที ประเทศเราต้องเห็นใจนะครับ ข้างบนไม่เคยลงมาดูข้างล่าง นะไม่เคยลงมาดูฟังแต่คนตอแหลออกไปข้างบนอย่างเดียว เออเสร็จแล้วก็นู่นนู่นนู่นนี่ บาดกูนี่เรื่องเตี้ยนู่น เออเหนื่อยเหมือนกัน กี่โตเฮ้ยกี่มันใหญ่เด้ ออยเวลากี่กำอยู่ กี่ท่ามันเฮี้ยน ครับต้องขออภัยแฟนๆทุกท่านด้วยนะครับที่ สู้สามา บางคนมาไกลด้วยมาจากศรีขอรภูมิฝั่งนู้น บางคนมาจากสังขะก็มีอย่างนี้นะครับ ที่จริงคนจัดเขาก็มีกำลังใจนะอยากจะจัดเสร็จแล้วก็หาเงินเข้าโรงเรียนเข้าวัดอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าจะเอากำไรเข้ากระเป๋าหรอกแต่ว่าการทำบางครั้งอาจจะข้ามหน้าข้ามตาใครก็บ้างไม่แน่ นะ ก็มีคำนี้แหละที่บอกไว้ ยากพูดยากครับ อ้างทุกอย่างแล้วเมื่อกี้เรียบร้อยทุกอย่าง เขาก็ยกมือขอขออภัยอย่าเด็ดขาด อาจจะพลาดครับวันนี้ครับคงคงทำไม่ได้นะครับเพราะว่า เขาขอร้องมาแล้วเขาบอกว่าอย่านะครับขอร้องไว้ก่อน นะครับ เขาไม่อยากแค่เปิดเพลงหรือฉายหนังให้ดูเรื่องเดียวเขาก็ไม่ยอม ก็เห็นใจผู้ใหญ่บ้าน ที่นี่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ท่านทำไปก็โดนโดนเหมือนกันครับเมื่อกี้ท่านปลัดก็โทรมา อนุญาตใช้เสียงขอเรียบร้อยแล้ว ท่านก็บอกว่าไม่น่าจะมีแบบนี้เลย นะ เขาก็พูดดีนะผู้หลักผู้หญิงเขาก็บอกว่าดี อยากแล้วขอฉายหนังได้ไหมไม่ได้เลยเรื่องหนึ่งเขาก็ไม่ให้ ไม่ให้ครับเปิดเพลงสองเพลงก็ไม่ยอม ด้านในเอายังไงบอกมา ลงหรือเลื่อนหรือจะแบบไหน แต่วันนี้คงลำบากนะฮะลำบาก เพราะว่าเขาบอกไว้แล้ว
เล่นไม่ได้นะมึงก็บอกว่า บัดกูคืนพวกแล้วมาบอกแม่อย่างว่าให้เป็นพ่อมึงสั่งบอก กูขอเตรียมงานมาเป็นปีแล้วนี่ เปิดเงินไปจากล้าน มึงแดกเงินภาษีกูแหละมึงเป็นแบบนี้บอกช่วย โอ้ ขึ้นโค้งขึ้นหยังมึงว่ามันง่ายบอกไปขึ้นไปเบิ่งแน่ บอกว่าเขาสิต้อนเราแล้วมึงบอกเล่นไม่ได้ของบ่สามารถ มันไม่แย่แล้วมันสูง